โอ้ยเจ็บขาพี่น้อง ขายัง ขาบวม นี่ว่าสิเฮ็ดอัน คลิปยังบ่ทันเฮ็ดอยู่พี่น้อง เขาว่าเงินสิเข้าเงินผู้เฒ่าสิเข้ามื้อนี้ป่านนี้ยังบ่ทันได้เงินเข้าอยู่พี่น้องเอ้ย ซุเที่ยคือเข้าแล้วเข้าแต่เช้าแล้วปีมื้อนี้คือบ่เข้าเงินผู้เฒ่าแหมถ้าเงินผู้เฒ่าสิไปหาหมอว่าอันใด เอาเดี๋ยวมาเติมกันพอได้ไปหาหมอ เงินผู้เฒ่าคือนานเข้าจังนี้เดี๋ยวสิโทรไปถามลูกอยู่เงินผู้เฒ่าคือบ่เข้าเดือนนี้ เดือนก่อนก็ยัง วันที่เก้าแหมเดือนก่อนแหมเดือนนี้ยังบ่ทันได้เข้าเงินผู้เฒ่าแหม เขาคือว่าได้วันที่สิบนี่ยังบ่ทันได้เข้าอยู่เงินผู้เฒ่ายังบ่ทันเข้าอยู่นี่ เราสิได้เงินผู้เฒ่ามาตื้มกันพอสิได้ไปหาหมอจักหน่อยพอได้เสริมค่ารถไปแหน่ซั่นเด้ ค่ารถไปกลับก็ตั้งสองร้อยบาท เขาว่าเดือนนี้เขาสิให้เจ็ดร้อยว่าซั่นเงินผู้เฒ่ายังบ่ทันได้เห็นเขามาอยู่นี่ จนบ่ายแล้วจนสิเข้าฮอดวันที่นี้มื้อนี้ บ่ทันได้เข้าอยู่เงินผู้เฒ่า ขอโทษขออภัยงวดก่อนเงินผู้เฒ่าเข้าวันที่เก้าแหมเงินผู้เฒ่าเข้าวันที่เก้าแหมเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เข้าวันที่เก้าอันนี้วันที่สิบแล้วยังบ่ทันเข้าอยู่บ่นะ งวดก่อนเข้าวันที่เก้างวดนี้ยังบ่ทันได้เข้าอยู่นะ จังว่ารอว่าได้เงินเข้าแล้วสิไปหาหมอซั่นเด้ ได้เงินเข้านี่ล่ะเงินสูงอายุแล้วว่าสิเอาไปหาหมอค่ารถค่าแท็กซี่ไปหาหมอโรงพยาบาลกลาง รออยู่ว่าวันที่สิบหรือวันที่สิบเอ็ดเงินเข้าแล้วก็สิไปหาหมอซั่น มื้อนี้จนบ่ายแล้วบ่ทันได้เข้าอยู่เงินแหม จนบ่ายเงินน่ะบ่ทันเข้าอยู่เงินผู้เฒ่าแหมพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าได้กินเงินผู้เฒ่าหลายปีแล้วเพราะว่าเฒ่าแล้วหกสิบกว่าแล้ว ทันได้กินนั่นนั่นอยู่ งวดก่อนเนี่ยเข้าวันที่เก้าเข้าตอนเที่ยงวันที่เก้า วันนี้ยังบ่ทันได้เข้าอยู่วันนี้ งวดนี้ยังบ่ทันได้เข้าอยู่ปานนี้ยังบ่ทันได้เข้าเงินผู้เฒ่า จนค่ำหน่อยยังบ่ทันได้เข้าอยู่นี่ คือเป็นจั่งซั้นมื้อนี้วันอิหยังอะ มื้อนี้ก็วันศุกร์แล้วแหมมื้ออื่นก็วันเสาร์แล้วแหม ไปเบิ่งดูจนปานนี้ยังบ่ทันได้เข้าอยู่เงิน มื้อนี้ก็วันศุกร์แล้วแหมมื้ออื่นก็วันเสาร์แล้ว ธรรมดามันสิเข้าแล้วเด้วันที่นี่ งวดนั้นก็ยังเข้าวันที่เก้างวดนั้น นี่วันที่สิบยังบ่ทันเข้าอยู่โอ้ย บ่ทันเข้าอยู่พี่น้อง เงินผู้สูงอายุยังบ่ทันเข้าอยู่ อืมตะนายแรงเนาะ